ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวเว็บทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเฮียรุทเวปเปอร์นะครับอ้าวอีกแล้วนะครับผมน้ำยานะครับ มารีวิวน้ำยาอีกแล้วครับผมนะช่วงนี้ก็น้ำยาจะเยอะหน่อยนะพี่น้องนะ อ่ะวันนี้นะครับผมก็เอาน้ำยาสายขนมนะครับจากค่าย CRAZY CHEF นะครับ เป็นรส Miky Choco นะครับ นิโคตินนะครับไม่ได้แจ้งมาอ่ะในเป็นรูปทรงขวดนะครับผม PG นะครับ PG อยู่ที่ 35 นะครับ VG ที่อยู่ที่ 65 นะครับในช่องทาง นะครับช่องทางการสั่งซื้อก็ CRAZY CHEF ตรงนี้เลยนะครับ Made in Thailand นะครับน้ำยาคนไทยทำนะมา เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาพี่น้องด้วยนะครับ ก็จะรีวิวกันไปแบบรัวๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการไลฟ์สดนะครับพี่น้องนะใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็สามารถ กดเลื่อนได้นะครับ กดเลื่อนได้นะมา ดูความหนืดของน้ำยาก่อนนะครับน้ำยาก็ หนืดไม่มากนะครับ แต่พอไปชิมนะไปชิมลิ้นสัมผัสแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยช็อกโกแลตแม่งมาเต็มนะ สำหรับ CRAZY Chef ตัวนี้นะ Miky Choco นะฮะ มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเราก็มาเล่นกันเลยนะครับ หยดก่อนนะครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับ อันนี้ใช้เป็นลวด วันนี้ใช้เป็นลวดของ น้องอั๋นนะครับอันตี้สวิตคอยนะที่ส่งมาให้นะครับผม นะครับ อันนี้ลวดน้องอั๋นก็ขอบคุณน้องอั๋นด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ แล้วก็ ของ CRAZY CHEF ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ ส่งให้ชิมนะ มาเอาตามความรู้สึกกันเลยแล้วกันนะครับ พี่น้องนะ ไม่มีการอวยนะครับ อร่อยบอกอร่อย ไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะฮะ เยิ้ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเวฟนะครับ ทุกท่านนะครับผม แป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โห แม่งเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่องนะลวดสเปคคอยเดียวจากอันตี้ทวิตคอยนะครับก็ ขอฝากก็ด้วยนะครับ มา เย็ดเค เอาเรื่อง เอาเรื่องมาทีนี้มาถึงพระเอกของเรานะครับ ของคลิปนี้ก็คือน้ำยา ช็อกโก้นะครับ Miky Choco นะครับ จากค่าย CRAZY CHEF นะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาชิมเลยคำแรก นิโคตินนี่นะ ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับอันนี้รู้สึกว่าน่าจะได้มาเป็นนิก6เอ้ยหรือไม่ก็นิก4นะครับอันนี้น้องเขาไม่ได้แจ้งมาให้นะแต่นิโคตินนั่น จากคำแรกนะครับที่เวฟไปนะครับผม นิโคตินนี่มาก่อนเลยนะ <laughs> ความแน่นของนิโคตินนะครับแล้วก็คำต่อไปนะ คำต่อไปเป็นคล้ายๆรสนมนะฮะรสนมแล้วก็ตามมาด้วยช็อกโกแลตนะครับผมอารมณ์เดียวกับนมโฟร์โมสช็อกโกแลตนะพี่น้องอารมณ์ประมาณนั้นเลย ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือไม่หวานนะครับไม่หวานเกินไปนะครับถ้าหวานเกินไปมันจะทำให้เลี่ยนนะแต่อันเนี้ยไม่หวานเกินไปพี่น้องนะครับหวานกำลังดีหวานประมาณ ถ้าเต็ม5ก็ให้ประมาณ 2.5 แล้วกันนะความหวานนะครับ อันที่ผมชอบนะ ผมแม่งว้าว หวานหอมลงตัวนะครับ อารมณ์เดียวกับเรากินนมโฟร์โมสเลยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับพี่น้องนะถ้าใครนึกไม่ออกนะว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงนะครับก็นมโฟร์โมสนมโฟร์โมสรสช็อกโกแลตนะอารมณ์นั้นเลย มีความนัวของ นมนะแล้วก็มีความหอมของช็อกโกแลตนะครับ ได้หอมหวานอร่อยนะครับ ขอเวฟอีกสักคำหนึ่งแล้วกัน เพราะปกติเนี่ยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ น้ำยาที่มันหวานๆนะ แต่ว่าอันเนี้ยดีเลยเพราะว่ามันหวานไม่มากนะครับผม หวานหอม ผ่านนะครับผมให้ผ่านนะครับผมโอ้โหค่ายนี้ CRAZY CHEF ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับทุกรสทุกกลิ่นของเขานะทำออกมาได้ดีมากนะครับนะพี่น้องอ่ะใครที่สนใจนะครับสนใจก็ทักไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับฉลากข้างขวดนี่เห็นได้นะภาษาไทย CRAZY CHEF นะครับผมนี่นะครับผมตัวนี้ก็เปิดพีวันที่ 25 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับใครไม่อยากพลาดไปตามไปกดนะครับที่ โอเค อ่ะวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากขอขอบคุณน้องวานะครับที่เชฟด้วยที่ส่งน้ำยามาให้ชิมนะฮะนะอ่ะส่วนวันนี้นะครับก็อาจจะไปไลฟ์สดต่อที่ในกลุ่มนะใครที่ว่างมาคุยได้นะครับนะวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากพี่น้องติดตามด้วยแล้วกัน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ